ชาวเน็ตแห่ทายคู่ไหนเอ่ยขอโทษกันแล้วลุ้นคืนดีทุกคนเตรียมหอน วันที่ 5 พฤษภาคมเพจดังทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกแล้วค่ะ เมื่อเพจมนุษย์ตุ๊ดได้โพสต์ข้อความทิ้งปริศนาให้ทำการบ้านกัน โดยระบุเอาไว้ว่า สุดท้ายฮีก็ไปขอโทษชีแล้วค่ะ จะคืนดีกันไหมพวกเราก็เกียมหอน ล่าสุดท่ามกลางโซเชียลแห่แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานาหลุดชื่อเต็มๆ ชื่อย่อมาจำนวนมากทั้งบอกว่า ถ้าเป็นคนดังคู่รักดาราที่เป็นข่าวล่าสุดตอนนี้ อยากให้ทั้งสองคนกลับมารักกันเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มรสุมผ่านมาครั้งนี้มันอาจจะหนักเกินที่จะทนไหว แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ และเชื่อว่าลึกๆแล้วทั้งสองคนยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่ ส่งกำลังใจให้นะคะ ถ้าใช่ก็ขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าดีกันเราไม่คิดว่าหอนนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ ถ้าเขาคืนดีและเขาขอโทษแบบสำนึกจริงๆ เราคนนอกมองว่าเราไม่กินอาหารหมาหรอกความรักเป็นสิ่งสวยงาม และเป็นสิ่งที่ดี แล้วอีกอย่างเขาจะกลับมารักกันไหม เราไปเกี่ยวอะไรกับเขา